ทั้งวันทั้งวัน ทั้งวัน สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันค่ะตอนนี้ยังอยู่กับทีมอีจันนะคะแล้วก็ <laughs> อยู่กับทีมพี่ๆจิตอาสานะคะอยู่ที่โครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันวันนี้ซับทุกน้ำท่วมที่เชียงใหม่เราจะไปส่งเคสเซตสุดท้ายกันแล้วนะคะมีทั้งหมด
ถ่ายรูปเลยพี่เร็ว
1 2 3 4 4 คันสุดท้าย
พีเอแล้วก็ อันนู้นสองอันนี้สองอันนู้นหนึ่ง
โอเค ใกล้จะจบวันนี้แล้วนะคะคร่าวๆเนี่ยเราส่งของไปได้ประมาณสัก200กว่าบ้านนะคะเดี๋ยวจะสรุปยอดให้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ถือว่ามันเกินไม่เกินเป้าแต่เกินกว่าที่คิดไม่คิดว่าเราจะทำได้ตามเป้าเลยด้วยซ้ำนะตอนแรกอะ200 กว่าบ้านภายในวันเดียวเก่งมากนะคะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขามารอกันตั้งแต่เช้าเราก็ทำงานกันตั้งแต่ 8:30 นเลยจนตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วนะคะโอเคของเซตสุดท้ายน่าจะเป็นคันนี้แหละกำลังขนของขึ้นก็ชาวบ้านที่มาช่วงบ่ายที่กำลังจะไปส่งเนี่ยก็เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกับโรงวัดดอนจันนะ อยู่นี่ชุมชนดอนจันพัฒนาเย้หมดแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย อุ้ย วันนี้รันคิวรถเป็นไง
ทาง ยังไม่หมด
โอเคแต่เอาเป็นว่าเซตที่เห็นอยู่เนี่ยคือเซตสุดท้ายแล้วเนาะพี่นูน
ใช่
น่าจะเซต
นี้เราทำเวลาได้ดีมากเนื่องจากว่าเรามีจิตอาสาที่ดีมีทหารมาช่วยมี รถจิตอาสามาช่วยขน
ใช่
เรียกว่าถือว่า success มากโอเคครับไปคันนี้ได้เพราะขึ้นตู้เดียว
ใช่ ชาวบ้านบางคนเนี่ยมารับของแล้วก็เป็นจิตอาสาพร้อมเลย
ใช่ บางบ้านเนี่ยมาขึ้น 2-3 รอบอ่ะกว่าจะถึงบ้านตัวเองอ่ะ
มาเจอกันหน้างานอ่ะมาถึงปุ๊บแล้วเราขอแรงช่วยแล้วพี่เขาก็โอเค
ใช่
สุดท้ายคันสุดท้าย
ได้ก่อนไปบ้านตัวเองงั้นไปส่งบ้านคนอื่นให้ก่อนก็ได้นะคะน่ารักมากๆวันนี้ทุกคน สุดยอดไปเลยนะคะทั้ง
แล้วใครเก็บเก้าอี้
น่าจะเป็นเรา
เรา
<laughs> คงไม่พ้นเรานะคะก็คงเป็นเรานี่แหละนะคะมาแล้วก็ช่วยให้สุดนะคะ4คันสุดท้ายวันนี้รันงานตั้งแต่8 โมง 9 โมง 10 11 เที่ยงบ่าย บ่าย 2 บ่าย 3 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเต็มลูกเพจ8 ชั่วโมงกว่าด้วยนะคะที่เรารันงานกันน้องๆบนรถคอกนี้นะคะเป็นทีมจากจิตอาสาวัดดอนจันทร์คือตอนแรกเราคิดว่าแรงงานเราน่าจะพอนะเรามีพี่ทหารเรามี ทีมอีจันเองด้วยนะคะมีทีมจิตอาสามาช่วยยกของก็ยังไม่พอเพราะว่าบ้านแต่ละบ้านเนี่ยเขามีกันน้อยมีกันคนเดียวบางคนเป็นผู้หญิงอยู่กัน2คนแบบนี้น่าจะยกตู้ไม่ไหวนะคะก็เลยต้องเรียกแรงเสริมกำลังเสริมนะคะเป็นเด็กๆสุดหล่อจากวัดดอนจันทร์นะคะที่เรามาตั้งลงน้องๆก็ไปกับเราด้วยแล้วก็มายกของช่วยด้วย
มันเป็นเด็กติ๊ดๆไอเนี่ย
เก่งมากนะคะ
มันหล่อแล้วมันเขินไง
เอ๊ะแล้วเนี่ย ไหนชม
แอลกอฮอล์พี่อ่ะลืมใส่เสื้อ
เราไม่มีปลอกแขนกันเลยวันนี้ดู ตากแดดทั้งวันเลยลูกเพจ
เฮ้ยคันสุดท้ายแล้วนะนี่บ้านเดียว
เดี๋ยวตามไปส่งที่บ้านหลังนี้เนาะเดี๋ยวไปคันนี้กัน ยายพี่ทหารก็ยกลงยกขึ้นยกลง
สรุปเราได้ยอดเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวรอพี่ปังสรุปให้แต่ว่ายอดอยู่ที่ประมาณสัก 200 กว่า
ตอนนี้เหลืออีก แต่พี่ทหารจะพึ่งนะเหลืออีกคันหนึ่งเพราะว่าเขาจะมารับเอง
พี่มันเดี๋ยวเหลืออีกคันนึงเขาจะมารับเอง เดี๋ยวขอถามแป๊บหนึ่งว่าหนึ่งหรือสอง
ไปด้วยอันนี้เอาไปด้วย
เดี๋ยวขอขึ้นคันนี้
คันนี้ด้วย
เดี๋ยวหนูขอไปส่งบ้านหลังนี้นะคะ
ได้จ้าเดี๋ยวอันนี้พี่คนสุดท้าย
ได้คันสุดท้ายหลังสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวเราไปส่งเคสกันเลย เราไปส่ง
พ่อหลวงอ่ะผมหายไปนะเขา
เคสสุดท้ายของวันนี้กันค่ะทุกคนค่ะก็คือ ที่ผ่านมาเมื่อเช้าเนี่ยได้ลงเคสไปแค่เคสเดียวเพราะว่าแรงงานน้อยแล้วก็เราก็เลยต้องอยู่ช่วยกับพี่ๆไม่ใช่ลงเคสเดียวลงครั้งเดียวแต่ว่าได้4บ้านเลยนะคะ
เดี๋ยวกลับมาที่นี่ พี่ถ่ายรูปกัน
ที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องอยู่ช่วยพี่ๆที่ลงนะคะเพราะว่า process งานเนี่ยมันต้องการแรงงานจริงๆอ่ะขออนุญาตถ่ายภาพแป๊บหนึ่ง
ถ่ายรูปกัน กล้องนี้ก่อนนะ1 2 3รูปหนึ่งกล้องนี้แป๊บนึงนะ
บอกเขาจอดเลยหมดแล้ว
1 2 3
โอเคขึ้นรถได้เลยไหมคะ
เจอกันวันที่20ครับพี่
ค่ะ
ป่ะพี่บ้านอยู่พี่เป็นเจ้าของนี้ไหม
น้องน่าจะลงที่วัดเอาค่ะเพราะว่าน้องชายล็อกห้องไปทำงานยังไม่กลับมาเลย
ลงวัดตรงนี้แหละ
เอาลงวัดโอเค
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
สรุปไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไกลซะด้วย
ไม่ได้ไปไกลมากนู่น
โอ้ แล้วคันนั้นอ่ะคันนี้ไปไหนคันนี้ไปไหน
วัด
มันไม่มีที่นั่งเหรอ
คันนี้ลงวัดไหม
ถามหน่อยว่าลงตรงไหนไม่รู้อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ แล้วลงเองได้ไหม โอเค
คนลุก เดี๋ยวคันนี้จะไปที่หอพักใช่ไหมคะเป็นหอพักน้องไกลไหมแม่
ไม่ไกลอันนี้ก็ไม่ไกลนี่ก็ไม่ไกลนี่ตรงสามแยกนี่
โอเคเดี๋ยว
ขอตามไปด้วยได้ไหม
ขอตามไปด้วยแต่เราไม่มีรถไปแล้วอ่ะ
ไม่มีแมงกะไซไง
ใช่ โอเคไม่เป็นไร
หาวิธีมันเลย
กำลังหาวิธีคิดว่าเราจะ อยากไปส่งเคสด้วยเคสสุดท้ายของวันนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมเพราะว่าไม่มีรถไป <laughs> ตามไปก็ไปไม่ได้ด้วยวิ่งไหม เราวิ่งตามเลยไหม
ตอนนี้เดินยังลำบาก
ค่อนข้างเท่ไงเราก็วิ่งตามไปเลย
ไปถึงก็น่าจะพอดีรถโตต้าน่าจะสวนกลับพอดีก็จะกลับกันหมดแล้วก่อนจะไปถึง
<laughs> เย้ วันนี้พี่ทหารต้องมีการกินยาคลายกล้ามเนื้อกันบ้างนะคะ รู้สึกว่ายกกันทั้งวันแบบทั้งวันจริงๆ
พักแค่ตอนบ่ายกินข้าว
จริงกินข้าวแป๊บเดียววันนี้จะบอกว่าพักกินข้าวแค่ประมาณ15-20 นาทีไม่เกินนี้นะคะแล้วก็ลงเชียงใหม่ของเรา วันนี้ ปิดจ็อบแล้วคันนี้สุดท้ายจริงๆคันนี้คันสุดท้ายจริงๆกับ200กว่าครอบครัวนะคะ
พี่นูน
ว่า ข้าว ยังโอ้ยพี่ไม่อยากตามมึงตามกูหน่อยดีงั้นน่ะ
โอ้จะเอาอะไรเรา
ไปฟอไปไหม
อยากไปแต่ไปได้ไหม ขอเข้าซอกตู้ได้ไหมคะ
นี่ไงเข้าไปนั่งในหนู
อันไหน
นี่ของพี่เอาขึ้นตรงนี้นิดนึง
นี่นั่งรถในรถได้คนหนึ่ง
ไม่แม่นั่งหน้าเลยหนูนั่งข้างหลัง จริงเหรอ
ไม่งั้นน่ะหนูขึ้นไป
อันนี้
เอ๊ะหนูขึ้นหนูเข้าซอกตู้
ซอกนี้ ไปยืนตรงนี้
พี่เขาใส่ผมหน่อย
เอ้ยนี่ พี่เขาเข้าซอกตู้งั้นเรานั่งตรงนี้
โอเค หนูระวังตก เร็วรถ
<laughs> โอเค
บ๊ายบายจ้า
เราไปส่งเคสส่งท้ายของวันนี้กันค่ะลูกเพจขาไม่ไกล
มันจะไม่ไหลนะสู้
ไม่ไหล
รู้ได้ไง ถ้าไหลเรา
พี่ลงนะพี่พรุ่งนี้มาอีกไหมอ่ะ
ไปส่งเคสกันนะพี่ฟาง บายบาย ปิดท้ายลงอีจันวันนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะชุมชนดอนจันพัฒนาค่ะกับโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันนะคะที่เชียงใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะวันนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสวัสดีคุณพ่อ
ตรงนั้นเขาปิดแล้วนะ
ปิดแล้วกะ
เอาเหรอ
อ้าว
อ้าว
บอกไม่ทันอ่ะเดี๋ยวพี่เขาวนนะ
เขาวน
โอ้วันนี้ท้องฟ้าที่เชียงใหม่ สวยนะ วันนี้ท้องฟ้าที่เชียงใหม่สวยค่ะลูกเพจขาพร้อมกับรอยยิ้มแล้วก็ความสุขของชาวเชียงใหม่เนาะหลังจากที่น้ำท่วมมาเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆบ้านคง
อ่ะกลับมาแล้วเสร็จแล้ว
กลับมาแล้วล้อเล่นกำลังจะไป
ประตู
<laughs> ไปส่งของกัน อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะว่าในวันนี้เนี่ยเรามา กว่าจะถึง 4 โมงเย็น8 ชั่วโมงของการทำงานเนาะพี่ริวเนาะเราเนี่ยนัดชาวบ้านมานะคะชาวบ้านที่เรามาช่วยในโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจันเนี่ยรอบนี้เรา มุ่งเป้าไปที่3ชุมชนก็คือชุมชนศรีดอนจัน ไม่ใช่สันทรายดอนจันนะคะชุมชนดอนจันพัฒนาแล้วก็ชุมชนศรีปันครัว
พัฒนา สี่พันกู
<laughs> อยู่ที่อยู่ศรีดอนจัน
เมื่ อกี้รวม
<laughs> เมื่อกี้รวมสีปันครัวกับดอนจันไปนะคะ3ชุมชนนี้นะคะก็ได้รับการสำรวจมาจากพ่อหลวงแม่หลวงบ้านนะคะหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละนะคะสำรวจมาแล้วว่าเป็นครอบครัวที่ ประสบภัยน้ำท่วมเดี๋ยวให้ดูระหว่างทางที่เราไปเนี่ย มันก็จะยังมีเศษซากความเสียหายนะคะเศษซากน้ำท่วมต่างๆขยะพวกนี้เนี่ยคงเป็นขยะที่ชาวบ้านเขาเก็บ ออกมาหลังจากที่น้ำท่วมนะคะมันก็ใช้ไม่ได้รอยน้ำยังอยู่เลยนะอันนี้แถวแถววัดดอนจัน สูงมาก นี่ โอ้ขยะฝั่งนี้ ทุกอย่างใช้ไม่ได้เลยนะคะ บางครอบครัวเนี่ยก็ หลังจากที่น้ำลดไปเนี่ย ต้องเริ่มใหม่อ่ะต้องหาใหม่ ต้องโอ้โหโอ้โห ฝั่งนี้ดูอันนี้น่าจะเป็นร้านซ่อมเครื่องซักผ้าไหม แต่ว่าของที่เขาเอามาซ่อมก็โดนน้ำท่วมพังไปเหมือนกันนะคะก็ทั้ง500บ้านที่เราได้รับที่เราได้สำรวจไปแล้วเนาะ นะคะก็มีพ่อหลวงแม่หลวงบ้านเนี่ยเขาสำรวจไปแล้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวัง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 
ไป
คุณพี่ถอยรถเบาๆ ติดเหรอ โอเคนะคะ
โอเค
ทั้ง500บ้านนะคะที่ คุยกัน500บ้านที่ได้รับการสำรวจนะคะก็เป็นบ้านที่พวกเราเนี่ย มองว่าเป็นบ้านที่หมดตัวจริงๆนะคะ อ๋อนี่หอพักตรงนี้ใช่ไหมคะคุณพี่ อ๋ออันนี้ของอีกคนเป็นของแฮมคนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราส่งที่นี่ก่อนแล้วก็ไปส่งอีกที่หนึ่งนะคะทุกๆบ้านก็จะได้เหมือนกันได้เป็นตู้เสื้อผ้าฟูกที่นอน5ฟุตนะคะเป็นชุดเครื่องนอนแล้วก็เป็นหม้อหุงข้าวนะคะทุกๆครัวเรือนทุกๆครอบครัววันนี้500บ้านวันนี้เราน่าจะไปได้สัก270แล้วไหมพี่ริว
ประมาณนั้น
ชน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  <laughs> เลียวๆของจริง
ลงบ้านไหนแม่ที่ตู้เดียวเนาะ
อันนี้ลงที่ไหนคะ อันนี้คือความเสียหายนะคะอ่ะให้ดูพวกคราบน้ำท่วมต่างๆ อันนี้เป็นหอพักเหรอคะข้างหลัง อ๋อ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆทหารเนี่ยขนของลงไปก่อนอันนี้เป็นหอพักนะคะถ้าลงทะเบียนกับเราเนี่ย ต่อให้เป็นหอพักก็ให้เหมือนกันนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านที่มีเจ้าบ้านนะ
สักครู่ครับรอแม่ก่อน
น้ำสูงอยู่นะเนี่ยดูรอยน้ำจากตรงต้นไม้ ก็น่าจะเลยเอวขึ้นมาอีก2บ้านนะคะสำหรับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยโอ้พี่โตโยต้าวิ่งสัก10รอบได้ไหม พี่เขาบอกตอนแรกนับแต่หลังๆเริ่มไม่นับแล้วอ่ะ คือนับไม่ถ้วนแล้วนะคะวันนี้ไม่รู้วิ่งวนกันกี่รอบ โว้เก่งมากระวัง ไป ส่งของเข้าบ้านให้เลยอ๋อแม่มีหม้อหุงข้าวด้วยใช่ไหม อยู่บนรถเนาะเดี๋ยวหนูไปเอามาให้ ของอันเล็ก หม้อหุงข้าวแล้วก็หมอนโอเค โอเคขอบคุณค่ะ นะพี่เอาออกมาเลย ขนของมาลงนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับไปสรุปยอดกันว่าไม่รู้ว่าเราได้ไปกี่ร้อยบ้าน
นี่แม่มารับแล้ว
โอ้คุณแม่
เจ้า
<laughs> ส่งของให้คุณแม่เลยนะคะนี่ค่ะ
เจ้า
อุ้ย หม้อหุงข้าวชุดเครื่องนอนนะคะผ้าห่ม
เจ้า
หมอนล่ะ
หมอนยังไม่ได้หมอน
อ๋อ หมอนจะมาพร้อมกับฟูก
เจ้า
นะคะคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปส่งบ้านต่อไปกันเลยสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
เจ้าเจ้า เจ้าขอบคุณค่ะเจ้า
นั่งฝั่งนี้ไหมจะได้เต็มเต็มตูดหนู
ครับนั่งนี่ก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าน ไปขึ้นหน้ารถเลยลูก
ไปกันต่อมีพี่ทหารไปด้วยพี่ทหารยกตู้มากี่ตู้แล้วคะวันนี้
เยอะครับนับไม่ถ้วนครับ
นับไม่ถ้วน หนูก็ เยอะมากจริงๆนะคะค่ะคุณแม่ นี่เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกบ้านหนึ่งวันนี้ขนมาพร้อมกัน เพิ่งได้ตู้เสื้อผ้าเมื่อกี้ค่ะโอ้ดีใจด้วยนะคะคุณพี่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกบ้านเลยนะคะที่เป็นผู้ประสบภัยเนาะเพราะว่าหลังจากที่น้ำมันลดลงไปแล้วเนี่ยเราเข้าใจเลยว่าความเสียหายมันยังอยู่นะคะต้องใช้เวลาฟื้นฟูบ้านไม่รู้อีกนานแค่ไหนมันถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
นำเลยครับ
โอเค ลงแถวแถววัดดอนจันทน์นะคะ กลับไปนี่ต้องมีเอวเคล็ดกันบ้างแล้วคนยกของ ไปกันต่อ วันนี้นั่งหลังรถนะคะขนตู้ มีหม้อหุงข้าวแล้วก็ชุดเครื่องนอนนะคะมาส่งที่บ้านส่วนของบางอย่างเนี่ยมาไม่ทันจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเหมือนพี่ทีมขนตู้เนี่ยเขาก็บอกว่ามีอุบัติเหตุด้วยตรงทางที่จะขึ้นมามีรถเทรลเลอร์
รถเทรลเลอร์ ขวางทาง
ขวางทางเพราะรถเทรลเลอร์แบบคว่ำพลิกคว่ำนะคะก็ขวางทางมาไม่ได้ของบางอย่างเราก็เลยมาไม่ทันอ๋อตรงนี้ที่ที่สองที่เราจะลงโอเค
อันนี้นะครับ
เป็นหอพักนะคะ
นี่มีแสดงว่ามีช่วงรอบแรกๆนี่ เพราะว่ามีใช่
อ๋อ หอพักนี้ก็ได้ไปแล้ว
มีโอ้ยได้
อันนี้คือของ
หลายหลังเลยมีฟูก
จากลงของเราเนี่ยแหละ
ของเราของเรามี2 อัน
จริงไม่ได้ให้แค่คนที่เป็นเจ้าบ้านหรือไม่ได้ให้แค่บ้านที่เป็นหลังนะแค่ลงทะเบียนนะคะเพราะว่า
หลังไหนครับพี่
ห้องไหนคะห้อง4โอเคถอยยาวเลยพี่
ยายได้อีกได้อีกได้อีก พอแล้วเหรอ
ไป ลูก ห้อง4นะคะ น่าจะตรงนี้ก็นะคะจริงๆจริงๆหอพักเนี่ยทำไมเราถึงให้เพราะว่าเรามองว่า หอพักเนี่ยนะคะต่อให้เขาไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของหอเนาะแต่ว่าก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันน้ำเนี่ยท่วมเข้าไปถึงเหมือนกันแล้วก็ พ่อหลวงแม่หลวงของบ้านเนี่ยเขาก็สำรวจมาแล้วนะคะว่า ลูกบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะก็ต้องให้ นี่ ได้ทุกหลังเลยตู้เสื้อผ้า นะคะฟูก
มีหม้อหุงข้าวด้วยเนาะ
หม้อหุงข้าวกับชุดเครื่องนอนโอเค
หม้อหุงข้าวกับผ้าห่มโตโยต้า
อ๋อ แล้วก็มีผ้าปู ไหมนะ ส่งเลยค่ะพี่ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันหน่อยได้ไหมคะ
โอเค มาแล้วพี่นั่งหลังรถดีกว่ามา
โอเค
พี่ทหารเราถ่ายรูปรวมดีกว่า
ถ่ายรูปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายพี่ริวนะลูกเพจดูไลฟ์ก็จะเห็นพี่ริว
โอเคพี่หลานแยกมานี่คนหนึ่ง ประกบข้างซ้ายขวาดีกว่า โอเคครับยิ้มนะ1 2 3 ร่วม1 2 3 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่า
ขอบคุณนะคะเจอกันขอบคุณ
แล้วก็กลับกัน ขึ้นรถครับ
ปิดจ็อบปิดจ็อบ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะลูกเพจสำหรับ บ้านหลังสุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวเราไปดูสรุปข้อมูลกันเนาะว่าวันนี้เราส่งไปได้กี่หลังแต่ที่แน่ๆเนี่ยคิดว่าเกิน250แน่นอน
เกิน
นะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้เห็น
โห
เกือบหลังสุดท้ายมัน27แล้วอะ
ใช่ไหม
ในบัตรคิวนะ
สุดยอดจริงๆนะคะทีมอีจันสุดยอดมากแล้วก็ทีมพี่ๆจิตอาสาก็สุดยอดไม่แพ้กันเลยทั้งพี่ทหารนะคะที่อยู่ข้างหลังเราวันนี้มากัน20นายมีพี่จากโตโยต้าด้วยนะคะมีจิตอาสาที่เป็นชาวบ้านมาช่วยพวกเราด้วยขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้
ที่ โตโยต้าไหน
พี่จากโตโยต้าริชเชียงใหม่ค่ะ นะคะ แล้วก็ วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขออนุญาตปิดลงไปพร้อมปิด Live เลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตปิดลงวันแรกไปแล้วนะคะ หมดตัว ไม่หมดใจเพราะมีอีจันค่ะ ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ประสบภัยน้ำท่วมเลยนะคะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวตั้งต้นชีวิตกันใหม่นะคะ เป็นกำลังใจอีจันอยู่กับชาวเชียงใหม่ อีกหนึ่งวันพรุ่งนี้อีกประมาณ200บ้านพี่ริวไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ